สวัสดีครับ อยู่กับพี่มะนาวน้องทองคำเช่นเคยครับวันนี้โอ้โหนี่พ่อควานไปตัดต้นกล้วยมาโอ้โห พี่มะนาวน้องทองคำกินให้จุใจเลยนะครับเนี่ย ก็ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ที่เมตตาต้นกล้วยให้พี่มะนาวนะครับเนาะ พี่มะนาว วันนี้พ่อควานยังไม่ได้ล้างตาล้างฝีพี่มะนาวครับ ไปตัดต้นกล้วยเพิ่งมานะครับ เป็นยังไงแซ่บบ่นาว สงสัยจะอร่อยครับนานแล้วได้ไม่ได้กินต้นกล้วยนะครับ พี่มะนาวบอกว่า เดี๋ยวพ่อควานจะมาทำความสะอาดนะครับนะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยพี่มะนาว ส่วนการสาดพี่มะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ รอแต่ดินนะครับ ตอนนี้พ่อควานหาดินอยู่ครับนะว่าจะหาดินมาลงอยู่ครับนะสัก3-4รถนะครับ เพื่อจะปรับพื้นนะครับเนาะ ปรับพื้น สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับสำหรับการสาดของพี่มะนาวตอนนี้ก็เหลือแต่ค่าแรงนะครับเนาะ ค่าแรงยังขาดอยู่ 2,000 คะแนนเข้าฝากด้วยนะครับ ตอนเย็นพ่อควานไลฟ์ขายผลไม้นะครับ เพื่อหาคะแนนค่าช่างนะครับ และเมตตาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพังมะนาวแฟมิลี่นะครับเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับพี่มะนาวนะครับ น้องทองคำกับพี่มะนาว เมื่อคืนโอ้โหดูดิ กินหญ้าทั้งคืนโอ้โห จุใจเลยดู ดูโอ้โหกี่กองเนี่ย กินเยอะขี้เยอะพี่มะนาวโอ้โหดูเต็มเลยเต็มเลย <laughs> โอ้น้องทองคำก็เต็มเลยดู โอ้โหดูน้องทองคำ1 2 3 4 5 6 7 8กองโอ้โห น้องทองคำทำไมเยอะมากเลยน้องทองคำกินเยอะ กินเยอะขี้เยอะเนาะน้องทองคำรู้สึกว่าจะโอ้โหไหลแล้วนี่ดู ขมับ น้องทองคำเริ่มบวมแล้วนะครับเนาะ อายุ11 ปีนะครับ11 ขวบ ตัวโตมากเลยน้องทองคำโอ้งา เจ้างางอน เจ้างางอน ไหนพี่มะนาว ดูพี่มะนาว มันจะได้นาวแสบบ่ แสบบ่แสบบ่หายเอาไว้ได้นาวเด้อหายเอาไว้เด้อไหนตาไหนตาพ่อดูหน่อยดิตา ไหนตาให้พ่อดูหน่อยดิเอ้ยเห็นแล้วเห็นตาดำแล้วเนาะ ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วโอ้โหสีพี่มะนาว ยังไม่ได้ล้างนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวสายๆเดี๋ยวพ่อควานจะออกมาล้างฝีให้พี่มะนาวนะครับเนาะ ตอนนี้เดี๋ยว ไปทานข้าวก่อนนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ สายแล้วเนาะ พ่อควานไปทานข้าวก่อนแล้วค่อยออกมาล้างตาล้างผีให้พี่มะนาว